ไปดิถึงแล้วเนี่ย
เฮ้ย
มา
ไปไปเลยไปเลย
นี่
ไม่เอาแล้วพวกนายพาฉันมาโรงเรียนทำไมตอนนี้อ่ะ
<chuckles> อยากรู้จริงๆเหรอ
เอาก็ตามที่เราตกลงกันเมื่อวานไงที่บอกว่าพวกเราจะมาทำรายการล่าท้าผีในโรงเรียนกันน่่ะ
ใช
ฉันไม่ได้ตกลงกับนายสักนิดนึงเลยฉันบอกว่าฉันไม่มาลากฉันมาทำไมเนี่ย
อ้าย โอ้ป๊อตหรอ
เอ้าถ้าอย่างนั้น Jubjang
โอ
ป๊อตหรอ
ไม่มาเหร้องั้นพวกเราไปกันดีกว่าปะ
ออกจากกลุ่มไปเลยนะ
โอ๊ยแล้ว
ไป
เออ
ตอนเนี่ย
กลับบ้าน
ไปเถอะไปเถอะพวกเรา
เลย
ยังไงอ่ะไม่เอา
อย่าไปสนใจเลยไอเด็กขี้กลัวไอเด็กขี้กลัว
ขี้ขลาดขี้กลัว
เด็กขี้กลัว
ป๊อต
ฮ่าขี้ป๊อดขี้ป๊อด
ขี้ป๊อต ว่ะ
เว้ย
อย่าให้ฉันเห็นพวกนายกรีดแม้แต่นิดเดียวนะ
<laughs> บ้านะใครจะไปกรี๊ดกันเล่าฉันเนี่ยแค่อยากเข้ามาในโรงเรียนเพื่อดูว่าข่าวลือที่เขาอะโพสต์กันในเน็ตอะมันเป็นจริงหรือเปล่าเขาว่ากันว่าในโรงเรียนของเราเนี่ยมันมีสถานที่อยู่สถานที่หนึ่งซึ่งเชื่อมต่อกับโลกแห่งวิญญาณถ้าเกิด
เฉย เออ
อุ้ย
ว่าพวกเราเข้าไปได้แล้วก็ฉันจะถ่ายลง YouTube ด้วย
ไม่เอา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 
เฮ้ยช่องอะไรช่องอะไรช่องอะไร
ฮะ
ช่อง Jubjang เหรอ
มีแมวอยู่แถวนี้ด้วยเหรอ
ฉันบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาฉันไม่อยากไปอ่ะกลับบ้านกัน
นะ
เฮ้ย
เถอะ
ไม่เอาโอเค
ไม่เอาไม่
ไป
งั้น
เอาไม่เอา
เออ
พวกเรา
ไม่เอา
เข้าไปทางหน้าบ้านเลยดีกว่าปะหน้าบ้านโรงเรียน
ไป
อ้าววิ่งเลยเอ้าอุ้ย
เฮ้ยโอ๊ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยประตูเปิดได้
เฮ้ย มันมีเลือดด้วยอ่ะข้างในมันมีเลือดสีแดงๆเต็มพื้นเลยอ่ะ
โอ้โฮเขาจัดงานวันละฮาโลวีน
มาถึงอะไร
Jubjang ไม่รู้เหรอเนี่ยมันวันที่31แล้วนะ
เออ ใช่ Jubjang
โอ้ยเขาจะมาจัดอะไรตอนกลางคืนอ่ะ
กลัวอะไร
โอ้โฮนายอย่าขี้กลัวหน่อยเลยนะพวกเราต้องรีบไปนะใกล้จะถึงตี
กลัวเกินไปแล้ว
3แล้ว
ดูเลยเนี่ย
โอเคๆถ้าอย่างงั้นเนี่ยอุ๊ย
ฉันได้ยิน
พวกนายได้ยินเสียงกันหรือเปล่าอะ
เสียงอะไรอ่ะ
เหมือนมีคนปิดประตูเลย
ใช่
ฉันปิดเมื่อกี้ไง
นี่มันเป็นเอฟเฟกต์วันฮาโลวีนน่ะดิปะโถ
ไม่ใช่ฉันเหรอ เออเอฟเฟกต์แหละ
ฉันจะตามรอยเท้านี้ไปนะ ดูเหมือนว่ารอยเท้านี้เนี่ยน่าจะตรงไปแถวๆโรงยิมเลยหรือเปล่า เฮ้ยฝั่งนี้เปิดได้ด้วย ฮึบ Oh my
หุย
เฮ้ย
god
โรงยิม
อย่างที่ฉันบอกเลยว่าโรงยิมแห่งนี้เนี่ยน่าจะเชื่อมต่อกับทางที่ไปหลังโรงเรียนอีกทีนึง
ใช่ใช่
และในหลังโรงเรียนตรงนั้นเนี่ยจะมีที่สำหรับล่าท้าผี
เฮ้ยไปลุย
ไปเลยไปเลยอยาก
นายมาสำรวจไม่
ลุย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 
ไปอยากไป
พอต้องมาล่าท้าผีด้วยอ่ะ
โอ้ย Jubjang นี่น่าเบื่อจริงๆ
กลับ
โอ้
เลยงั้น Jubjang รอที่นี่ก็ได้นะ
กลับบ้านไป
ไม่
แต่ว่าระวัง
เอออยู่
เอา
หน่อยล่ะเขาบอกว่าจะมีผีคอขาดอยู่ในโรงยิม
เออ
ไม่เอา
ด้วยแล้วรีบตามรอยเท้าไปดีกว่าวู้ฮู้
เฮ้ย
เด็กในโรงเรียนของเราเนี่ยมีคนหนึ่งเขาเป็นตะคริวแล้วเขาก็แกล้งทำเป็นว่ายน้ำไม่เป็นจนกลายเป็นว่าคุณครูเนี่ยที่เป็นคุณครูสอนว่ายน้ำไม่ยอมลงไปช่วยเขาจนจมน้ำตายไปเลยอะ
ว่าไงบ้าง อ๋อ
อ้
อุ้ย
เป็นเหตุที่
โอ้
าว
แบบว่าสยดสยองมากเลยนะเนี่ย
แกล้งซีซัวนี่หว่า
ใช่ห้ามทำตามเด็ดขาดเลยนะเอาล่ะรู้สึกว่ารอยเท้าวันฮาโลวีนตรงนี้จะสิ้นสุดที่ห้องของคุณลุงพรชัยด้วยล่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่าคุณลุงพรชัยเกิดอุบัติเหตุน่ะ บ้าน่าไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกลุงแกถึกจะตาย
ไม่หรอกนะคุณลุงอ่ะ อืดอย่างอื่นเลยอะ
ลองเข้าไปดูแล้วกัน อุ๊ย
โอ้โห
อื้อฮือ
โอ้โหกลิ่นโอ้โห
กินอะไรเนี่ย
อุ้ยใครเหยียบขี้อ่ะสล็อตนายเหยียบขี้มาเหรอ
เหม็นจัด
ไม่ฉันไม่ได้เหยียบขี้ บเลยที่นี่เนี่ยมันมีกองขยะเหม็นหึ่งต่างหากล่ะโอ้
โคตรเหม็นอืม โอ้จริงอ่ะ
นี่เขาเอาอะไรมาใส่ไว้เนี่ยฉันว่าน่าจะเป็น <coughs> เนื้อหมูเน่าแน่ๆเลยอะแมลงวันตอมแบบเน่าๆเลย
เออ
กินไม่ได้จริงๆอ่ะ
โอ
เราเรียนโรงเรียนนี้มา78
้
ปีเราไม่เคยเห็น
โอ้โห
ต้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นายอายุ
นั้นน่ะฮะ
ไม่คิดจะจบเหรอ
เท่าไหร่เนี่ย
นายอยู่มอะไรเนี่ย
เราซิ่วเราซิ่ว
มโหซิ่วมา 78 ปี
อ๋อ เฮ้ยฉันได้ยินเสียงหายใจแปลกๆอยู่ในนั้นด้วยอย่าบอกนะว่าคุณลุงพรชัยอยู่ในเอ้ย
เฮ้ย
มีอะไรไหม
อะไรอ่ะข้างในน่ะ
เฮ้ย
ถุงขยะ มียันกันผีเต็มไปหมดเลยแถมยังมีกุญแจสำหรับเปิดหลังโรงเรียนด้วยโอ
อู้้
my god
ไอ้ยันพวกนี้มันเขียน
เก็บเก็บเก็บ
กุญแจมาเลยครับผมมาเร็ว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 
ว่าอะไรบ้างอ่ะ มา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 
ตรงนี้มีประตูบานใหญ่อยู่ซึ่งฉันคิดว่ากุญแจนี้น่าจะใช้ได้อยู่นะฮึบเอ้ย
เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้อะหรือว่ามันไม่ใช่กุญแจที่สามารถ
ฝั่งนี้เปล่า
ทุก
ข้ามโรงยิม
เนี่ย
คน
ได้
มันมีอีกบาน
มันมี
ฮะ
หนึ่งตรงเนี้ยใช้ได้เปล่า
ประตูนึง
อ๋องั้นลองเปิดดูแล้วกันนะ
เฮ้ย
ลอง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 
ฮึบ เฮ้ยไขได้
เฮ้ยได้จริง
อุ้ย
อ๋อยนั่นไง
What
แดงแป๊ดเลย
พวกนายดูด้านหน้านั้นสิ
เฮ้ย
ทำไมต้น cherry blossom หรือว่าต้นซากุระเนี่ยมันผลิดอกออกผลขนาดนี้ล่ะ
นั่นดิ
เฮ้ย ตำนานมันน่าจะเกิดขึ้นจริงแล้วมั้งเนี่ยแถมยังมีกระดาษอะไรแปลกๆติดอยู่ตรงต้นไม้ด้วย
ไม่มัน
เฮ้ยนี่ก็คือเจ้าปีศาจสาวน่าจะเป็นแม่สาวนับจานอย่างแน่นอนตัวของเธอเนี่ยจะยาวเหยียดเหมือนกับงูเลยเขาบอกว่าเธอน่ะชอบล่อลวงเหยื่อรีบกลับตั้งแต่ตอนนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไปฉันขอเตือนโอ้โ
อืม
อืม
ห ลีออนเป็นคนเขียนไว้อะแล้วเดี๋ยวก่อนนะพี่ไม้ นายมีความสุขมากไหมที่เอาเท้าแช่ลงไปในส้วมนั่นน่ะ
อืม
<laughs>
จริงเรายืนขี้นะเรายืนอุจจิอยู่
โอ้โหนายยืนแล้วดู
พยายามนั่งแล้ว
รองเท้านายเนี่ยฉันบอกเลยนะฉันจะไม่เหยียบไม่ยุ่งแล้วก็ไม่
นั่งไม่ได้ เย้
อี
ทำ
อี
เอาละที่ทุกคนเห็นตรงข้างหน้าตรงนี้น่าจะเป็นทางเชื่อมที่ไปให้พวกเราล่าท้าผีอย่างแน่นอน
ไป
เปิดเลยนะ
เปิดเลยเปิดเลย
อืม
อี
เป็นไงมั่ง
โอ้โห
มีอะไรไหม
เป็นไง
ไม่จริงนะทำไมล็อกเกอร์โรงเรียนเราถึงกลายเป็นสนิมแบบนี้หมดเลยอะเมื่อวานพวกเรามายังไม่เป็นเลยนี่นา
หืม
โอ้
นี่นายสล็อตลองดูสิกระเป๋ายังใหม่อยู่เลยทำไมล็อก
นั่นน่ะสิ ใช่
เกอร์มันเก่าอ่ะ
แล้วกระเป๋าของเพื่อนๆทำไมระเกะระกะแบบนี้ อย่าบอกนะว่าพวกเขาเนี่ยจัดงานวันฮาโลวีน
อุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรกัน
จนลืมกลับบ้านน่ะ
เสียงอะไรวะเนี่ย
เสียงอะไรอะ
เฮ้ย ฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนกัน
มันแบบสุดๆ
โอ้โห
โอ
ให้ตายเถอะ
ๆเกะกะเหมือน้กัน
เราต้องหาของบางอย่างเป็นกุญแจลับนี่ไงเจอแล้วกุญแจ
เฮ้ย
อ่า
กุญแจ
ฮะ
เก็บสิฮะ
เก็บสิครับเก็บสิครับ
เฮ้ย
เด่นใช่นะ
กุญแจ
นี่เจอกุญแจเอ้ย
ข้างหลังดูข้างหลัง
อะไรอะ
อุ้ยอุ้ย
พวกแกเข้ามาในนี้ทำไม อย่าให้ฉันต้องจับพวกแกมาทำเป็นอาหารเฮ้ย นี่มันเป็นธีมวันฮาโลวีนหรือเปล่าอะ
เฮ้ย
น่ากลัวจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนในรูปวาดในห้องนั้นอะ
โอ๊ยหายไปแล้ว
เฮ้ยผมว่า
เฮ้ย
อืม
แล้วนี่คืออะไรอะ มีรูปวาดแปลกๆเขียนว่า die มีเด็กผู้หญิงคนนึงเหมือนจะคอขาดด้วยพร้อมกับเลือดเต็มไปหมดน่าจะเอาไปเปิดห้องใต้ดินเพื่อเชื่อมกับโลกวิญญาณอย่างแน่นอน
พวกนาย
ฮะ
ไม่คิดบ้างหรอว่าที่เราเห็นนะอาจจะมีคนแกล้งก็ได้
ฉันก็คิดว่างั้นเหมือนกันน่ะ
เออ ถ้ามันมีคนแกล้งจริง
เพราะว่าเพื่อนๆน่ะเอากระเป๋าวางไว้ตรงทางเดินหมดเลยไม่แน่นะว่าพวกเขาอาจจะสร้าง
เฮ้ย
CG ที่นี่ขึ้นมาก็ได้
โห
เก่งจัง
โอ้โฮ
ทำเหมือนเนาะ
ลงทุนมาก
เห็นไหมล่ะ
ทำซะเก่งเลย
ฉันว่ามันไม่ปกติแล้วว่าตอนนี้ถ้าเราถอยกลับไปอ่ะฉันคิดว่ามันยังทันนะ
แต่ว่า Jubjang ไม่เห็นเหรอว่าไอ้ผีตัวเมื่อกี้เนี่ยมันต้องรอดักทางเราตรงทางออกอย่างแน่นอน ไม่ได้การแล้วไหนๆเราก็มาทั้งทีฉันอยากรู้ว่าตำนานมันมีจริงหรือเปล่าฉันจะลอง
โห
อืม
ลงไปในโลกแห่งวิญญาณดูไปก่อนละ
ไปด้วย
ตามเลย
เอ๊ะ
เฮ้ย
ไปไหมอุ๊ยเสียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาลอง
เขาร้องเนี่ย
รูปร่างมันดูแปลกๆเหมือนกับเป็น คนยังไงก็ไม่รู้สิ
เขาร้องเจ็บปวดอะ
หน้าตาของเขาแล้วก็กิริยาของเขาเหมือนกำลังร้องไห้อยู่คุณผู้หญิงครับเฮ้ย
เฮ้ย
อุ๊ย
หายไปเลย
หายเฉย
เขาใส่หมวกผมยาวๆใส่ชุดสีขาวแบบชุด
โหมันทำ
หู
ราตรี
เป๊ะ
เหมือนกับ
เหมือนในรูปเลย
ตอนที่พวกเรา เจอที่หลังนั้นใช่ไหม
ไอตัวเมื่อกี้
ใช
ไอตัวเมื่อกี้เลยตัวเมื่อกี้เลยตัวเมื่อกี้
่
ตัว
โอ้ my
เลย
เดียวกันเลย
god
โอ้โหไปแล้วฉันกลัว
เรามาแล้วเราน่าจะกลับไม่ได้แล้วประตูด้านในเป็นประตูสีแดงไปเถอะพวกเราเราจะออกจากโลกนี้กันไปอุ้ย
วิ่งก่อนนะ อุ๊ย
เอ้า
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนนี่
นี่มันยุคสมัยไหนกันน่ะ
นี่มันในเมืองนี่
โรงเรียนเราไม่มีนะ
นี่มันสมัยเอโดะนี่ทุกคนเอ้ยโอ้โหประตูเปิดไม่ได้แล้วอะเราต้องรีบหาทางออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเลยมีประตูบ้านไหนที่เปิดได้บ้างไหมขอโทษนะครับใครที่อยู่ที่นี่ช่วยพวกเราด้วย
มีใครอยู่ไหมคะ
ครับ
ไม่มีใครตอบเลยน่ะ
โอ้ยให้ตายเถอะไม่มีใครอยู่แม้แต่คนเดียวอะแล้วอย่างนี้พวกเราจะทำยังไงดี
นั่นน่ะดิ
เอ๊ะ ด้านหน้าเหมือนมีโรงเตี๊ยมด้วยแหละ ฉันว่าเราลองเข้าไปถามคนในโรงเตี๊ยมดูดีกว่าหมู่บ้านนี้อาจจะเป็นหมู่บ้านร้างก็ได้ในนั้นน่ะ
ป้าปะ
อืม
เปิดไฟอยู่พอดีโอเค โอ้มีต้นซากุระ
เฮ้ย
แมว
อะไรวะเมื่อกี้
อะไรโผล่มาเนี่ย
ขนฉันลุกเลย
โอ้ฉัน
โอ้
อะไรอะ
ตกใจ
my god
ตกใจจริง แป๊บนึง
มันคืออะไรเมื่อกี้
มันคืออะไรก่อน
พวกนายไม่มีวันรอดออกไปได้ เฮ้ย นั่นเธอเป็นใครนะแล้วเธอต้องการอะไรจากพวกเรา พวกเราแค่มาล่าท้าผีเล่นๆเท่านั้นเองอะไม่ได้คิดจะลบหลู่อะไรเลยนะครับ ขอร้องละขอให้พวกเรากลับไปออกจากที่นี่ได้ด้วยเถิด
เดี๋ยวก่อนสล็อต
ฮะ
นายนะบอกว่านายจะไม่กรีดไงเมื่อกี้นายกรีดดังกว่าเราอีก
เราไม่ได้กรีดซะหน่อย
โอ้โห
เออใช่เธอน่ะคิดมากไปเองเมื่อกี้เสียงเอฟเฟกต์ต่างหาก
เสียงดังเชียว
เออ
พวกนายอย่าเพิ่งมาล้อสล็อตเลยนี่ฉันว่าตรงนี้มันดูแปลกๆนะดูสิโคมไฟอะไรมาติดแบบเฉียงตรงผนังแบบนี้เหมือนกับว่าเขาพยายามต้อนรับเราให้เข้าไปในโรงเตี๊ยมนี้ยังไงอย่างนั้นแหละ
ใช่
โอ้ยไม่ต้องต้อนรับกันดีขนาดนี้ก็ได้
โอ้โห
ไหนไหนผู้จัดการไหนล็อบบี้ไหน
มีอะไรไหม ไหนก่อน
ผู้จัดการครับมีใครอยู่ที่นี่ไหมเอ่ย มีกุญแจที่ซ่อนประตูลับไว้อยู่ ถ้าแกหาได้ แกจะสามารถออกจากที่นี่ได้ ฉันดูจากตรงนี้แล้วเนี่ย มีทางซ้ายและก็ทางขวา เราต้องเลือกทางนะ
นาย
ฉันว่าขวาร้ายซ้ายดี
มันเหมือน
มาทางนี้มา
มันเหมือนเขาวงกตเลยตรงเนี้ย
ซ้ายก็ได้
นั่นน่ะดีปึ๊บ เอ๊ะ มันมีเสียงแปลกๆ
เฮ้ย
เหมือนเป็นเสียงใครกำลังเดินมายังไงอย่างนั้นแหละ ทางนี้เป็นทางตันเพื่อน
เขา
เอา
เอา
เดินกลับเดินกลับเดินกลับ
กลับ
ทางนี้ทางนี้
โอ้โห แล้วเราจะหากุญแจจากไหนกันเนี่ย
เรามาทางนี้
ฉันว่ากุญแจบ้านอะไรจะอยู่
เฮ้ย
ฮะอะไรอะไร
อะไรหรอ
เสียงคนร้องเพลงอ่ะใครอ่ะ
อะไร
เฮ้ยฉันก็ได้ยินเหมือนกัน เฮ้ยตอนนั้นมีรูปภาพอยู่
ไม่ได้ยินเหมือนกัน
มันมาแล้ว
อะไรอะไรอะไร
หนี
ไม่รู้ฉันวิ่งแล้วอ่ะ
หนีแล้ว ผี ตายเหรอ
ฉันกลัวฉันอยู่คนเดียวฉันโดนไล่ ช่วยด้วย
ฉันอยู่ที่เดิมตอนเนี้ยที่พวกนายหนีมาเมื่อกี้เนี้ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตกใจ
โอ้ยไอ้ผีสาวตัวนั้นมันวิ่งไล่ตามในเขาวงกตนี่เลยเหรอว้าย
มันมาอีกแล้ว
นั่นดิ
ฉันได้ยินเสียงฝีเท้ามันเดินมาอีกแล้วอะ
อะไรอะไรยัง
ไปเลยไปเลยไป
โอเค
ทางนี้
เลยไปเลย
งั้นไป
เลยตามมาตามมาตามมา เอาละดูเหมือนว่าเราจะเจอกับรูปภาพแปลกๆบางอย่าง
เฮ้ย
โอ้โห เป็นรูปภาพของคนคอขาด
เฮ้ยกุญแจ
แถมตรงนี้ โอ้ my god มีกุญแจด้วย
กุญแจสาม
เฮ้ย
นี่ไงล่ะ
เยี่ยม ซ้ายเหรอเดินเดินนำซ้ายไปเลยดีกว่าปะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงมันอยู่ใกล้นะระวัง
ไป
เฮ้ย
มันมาอีกแล้ว
พี่โม พี่โมเสียง
ไหน
อ้าวโอ้แจงโดน
ตายไปแล้ว Jubjang ตายไปแล้ว เฮ้ยออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ไม่แตกเลย
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้วเดี๋ยวฉันไปเปิดประตูให้นายดีกว่า
เปิดเร็วๆดิฉันกลัวจะตายอยู่แล้วฉี่ฉันจะลาดอยู่แล้ว
เดินไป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 พี่โม
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
อุ้ยมันตามฉันอีกแล้ว
เฮ้ยพี่โม ฉันว่าทางนั้นแน่
ใช่ใช่
100% เลย
มันดัก
โอ้โห
ใช่ ฉันว่าตอนเนี้ย Jubjang รับล่อให้เราแล้ว
ไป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 
ใช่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 
หลายสเต็ปแล้ว
ฉันเดินมาพร้อมกับเจอประตู โอ้พระเจ้า
ออกไปเลยออกไปเลยเดี๋ยวฉันตามไป
ไม่ไขกุญแจแล้วนะ
ได้ไหม
นี่นะ
เร็วๆเร็วๆ
มีประตูทางออกอยู่ทุกคน รีบเดินตามมา
โอเค